วงในหลุดเพื่อนดาราที่แห่งตีตัวออกห่างจากสาวมอมะหลังเคลื่อนโยงมือที่สามหนิงจิน เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่มาให้ติดตามกันตลอดละค่ะสำหรับวงการบันเทิงล่าสุดเพจนางนั้นก็ได้โพสต์ข้อความให้ช่วงชิงช่วงสงสัยระบุว่าอุบวงในเผยดาราแห่ตีตัวออกห่างจากสาวมอมะที่ปั้นเหนี่ยวโยงมือที่สามของหนิงจินที่ทำเอาชาวเน็ตหูเผือกหูพึ่งกันเลยทีเดียว และหลังจากนั้นก็อีกนักแสดงสาวอย่างฝีมืออย่างเข็มชิราและชื่อเดิมชื่อเข็มรุจิราที่โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเกี่ยวกับคำว่ามีแท้ว่ามิตรแท้ว่าคือการที่เตือนกันอย่างมีใจและกล้าที่จะเตือนกันในสิ่งที่คนเราคนอื่นไม่กล้าเตือน สิ่งที่คนอื่นเพิกเฉยและในขณะที่เพื่อนบางคนก็พร้อมเห็นเราจนมีน้ำตาและต่อหน้าต่อตา แต่มีภาพแท้ที่เขาจะดึงจุดกระชากด้วยหลังจากให้เรามีชีวิตรอดได้ มีแท้มิตรแท้คือคนที่กล้าเตือนในสิ่งที่ถูกและผิด และอยู่และยังอยู่เคียงข้างเราเสมอในวันที่ไม่มีใครเข้าใจเรา ซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์หลังจากอย่างมากมาย แถมจับโยงเป็นปั้นเป็นข่าวดราม่าร้อนคู่หนิงจิน และเพื่อนอีกอีกสนิทอีกด้วยขณะเดียวกันก็เขมนั้นก็เป็นการตอบกลับคอมเมนต์เพิ่มเติมว่าร่างกายเขาร่างกายต่อน้ำตามา และถ้ามันเจ็บมันก็เสียใจร้องไห้ได้ แต่ห้านาทีสิบนาทีมันก็ต้องดีขึ้นค่ะ แต่อย่าเรียกดราม่าสิ มันก็คืออวิจนธรรมหรือความเป็นจริงของโลกนี้ ล่าสุดข่าวบันเทิงช่องแปดได้ออกมาเผยถึงเรื่องราวสิ่งที่เข็มโพสต์ดังกล่าวจะจริงหรือว่าน่าจะเป็นหมายถึงเพื่อนสนิทเป็นข่าวมือที่สามของจินดารากรหรือหนิงปณิตาโดยในวงในก็ได้เผยเห็นเหตุผลว่าเพื่อนคงวงการบันเทิงสาวอักษรย่อมอมะนั้นก็มีข่าวกับจินเพื่อนเริ่มตีตัวออกห่างกันแล้ว